คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับเมื่อวานเราทำไอ้สามตัวกระทบชนวินร้อยสูตรนะครับ แต่เราจะหาสูตรมาเทียบดูนะครับ โดยใช้วันนี้จะใช้สูตรครบสามตัวบนครับสักหกชุดหกชุดนะครับ สูตรใหม่ สถิติห้างวดครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลองมาชมครับว่าสูตรนี้จะเป็นอย่างไร ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งครับ สูตรใช้หลักสิบล่างครับหลักสิบล่าง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบสามตัวท้ายครั้งที่สอง หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองแล้วก็บวกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่คงที่ หนึ่ง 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 สอง สี่คงที่ สิบล่าง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สอง แค่นี้ครับ สถิติห้างวดครับถอยหลังห้างวด คำนวณการเริ่มจากสิบหกมิถุนายนเป็นหาหนึ่งกรกฎาคม สิบล่างเลขหกครับ หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก หลักสิบกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือหกกับห้า หก สามสิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม เดินหน้าหนึ่งแต้มสามครั้งครับ สี่ ห้า หกเนี่ยยี่สิบสามแล้วก็เป็นยี่สิบสี่ ห้า หก หกบวกสองคงที่ได้เลขแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สี่ ห้า หก แปด สองครับ หนึ่งกรกฎาคมออกสองห้าแปด มีสองมีห้ามีแปดครบสามตัวบนถูกต้อง งวดแรกผ่านครับงวดต่อมา แปดบวกสองเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสามนะครับเดินหน้าหนึ่งยี่สิบสี่ได้เลขสี่ ห้า หก บวกหนึ่งสองครั้งครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่สิบสองได้เลขสอง สี่ ห้า หก แปด สอง สิบหกกรกฎาคมสองแปดหก สองแปดหกเรียงเลยครับถูกต้อง ต่อเนื่องครับ ห้าบวกศูนย์บวกเก้าเป็นสิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เดินหน้าหนึ่งแต้มสองครั้งศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด หนึ่งสิงหาคมสามเก้าหนึ่ง มีสามมีเก้ามีหนึ่งครบสามตัวบน สามงวดผ่านไปครับงวดที่สี่ สิบล่างหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบกับหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าเดินหน้าหนึ่งเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่เลขแปด ออกแปดหนึ่งหนึ่งครับ มีแปดมีหนึ่งมีหนึ่งถูกต้องครับ งวดต่อมาครับ เราจะได้เป็นแปดบวกสองเป็นสิบบวกสามบวกสามเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เดินหน้าหนึ่งแต้มสองครั้งครับแปดเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า เจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้าครับผลการออกออกเก้าเก้าเจ็ดงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละครับ เก้าเก้าเจ็ด ต้องครับ เดินทางมาถึงงวดที่สิบหกกันยายนที่จะถึงครับงวดที่หก สามตัวบนนะครับ หลักสิบล่างเลขเก้า หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า สิบกับหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สอง สี่กับสอง ผลรวมคือยี่สิบ เดินหน้าหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้เลขสาม สามบวกสองได้เลขห้า ห้าบวกสี่ได้เลขเก้า เผอิญเผอิญอาจารย์ไปปักหลักเลขสามนะครับเป็นหลักร้อยขออาจารย์เอาหลักเลขสามมาไว้หน้านะครับก็ได้เราจะได้เป็นสามหนึ่งสอง สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่ง เก้าหนึ่งสองเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะอาจารย์จะเน้นหนึ่ง สองนะครับเป็นตัวหลักหน่วยนะครับหนึ่งกับสองหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งนี่หลักสิบเลขสองนี่หลักหน่วยเอาเป็นหกชุดตามนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับลองไปเทียบชนดูกับวินกระทบชนร้อยสูตรสามตัวบนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย